ในวันนี้เราจะมาแนะนำ สิบห้า ดี แอล ซี The Sims สี่ ฉบับสายสร้างในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นั้นอาจจะมีน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ หลายๆ ท่านนะคะ ที่เป็นมือใหม่ในสายสร้างบ้านสำหรับเกม The Sims สี่ ค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำ สิบห้า ดี แอล ซี ที่คุ้มค่าสำหรับการสร้างบ้านในแบบของช่อง Mintsher Channel ค่ะ
Welcome to Mintsher Channel.
เรามาเริ่มกันที่หมวดหมู่แรกนะคะ นั่นก็คือ expansion pack ค่ะ expansion pack แรกนั่นก็คือ Eco Lifestyle ค่ะ ต้องขอออกตัวก่อนเลยว่า มินเป็นคนที่ติดระแนงไม้มากๆในการสร้างบ้าน The Sims สี่ นะคะ ซึ่งระแนงไม้ที่ถูกใจเลยก็จะเป็นระแนงไม้ของ Eco Lifestyle ค่ะ แต่แต่แต่ expansion pack นี้ไม่ได้มีดีแค่ระแนงไม้เพียงอย่างเดียว ใครที่เป็นสายสร้างบ้านแนวโทนไม้โทน cozy โคใจเนี่ยต้องถูกใจแพ็คนี้อย่างแน่นอนค่ะ เตียงของเขาเนี่ยก็มีทั้งเตียงใหญ่เตียงเล็กเตียงเด็กน้อย ซึ่งมีความละมุนเป็นลายไม้อ่อนๆค่ะ ของตกแต่งติดผนังเอยชั้นวางของเอยโต๊ะเก้าอี้ใดๆเนี่ยก็มีความละมุนมีความลายไม้ให้ความ cozy แค่ expansion pack นี้แพ็คเดียวเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่ากับสายสร้างแนวมินิมอลหรือโมเดิร์นได้แล้วค่ะ และที่ชอบมากๆอีกหนึ่งอย่างนะคะของ Eco Lifestyle นั่นก็คือพื้นไม้ ซึ่งมีความดีงามเป็นพื้นไม้อันดับหนึ่งที่เราชอบในเกม The Sims สี่ เลยค่ะ สอง High School Years Expansion Pack นี้นะคะ ก็จะมีความเป็นวัยรุ่นทันสมัยขึ้นมานิดนึงค่ะ มีสีให้เราเลือกเยอะแยะเลย ตู้เสื้อผ้า เตียง เก้าอี้ โต๊ะต่างๆเนี่ยคือมีมาให้เราเลือกหลากหลายมากๆ และที่สำคัญนะคะ มีคอมพิวเตอร์ที่มีไฟ อาร์ จี บี ซึ่งมันดูทันสมัยที่สุดในเกม The Sims สี่ นี้แล้วค่ะ มีราวแขวนเสื้อผ้าที่เราสามารถเอาเสื้อผ้าเนี่ยมาแขวนได้ มีโต๊ะบาร์สีสันน่ารักนะคะ มาพร้อมกับเก้าอี้ที่มีสีสันลวดลายน่ารักเช่นเดียวกันค่ะ สาม Love Struck Expansion Pack นี้เนี่ย ส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ข้อแรกเลยเนี่ยมันมีเตียงนะคะ หัวใจที่มีระบบสั่นเหมือนกับ The Sims ภาคแรกค่ะ มันทำให้เรานึกถึงกลิ่นอายตอนที่เรายังเป็นตัวจิ๋วๆและสร้างบ้านเป็นสี่เหลี่ยมๆใน The Sims ภาคแรก และที่ขาดไม่ได้เลยคือจะต้องมีไอ้เจ้าเตียงหัวใจอันนี้อยู่ในทุกๆบ้านค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีโต๊ะหัวใจนะคะ เก้าอี้ต่างๆที่มีความน่ารัก เก้าอี้เขาก็มีหัวใจเช่นกัน ผ้าห่มเจ้าหมีหรือผ้าห่มลายตารางที่เราสามารถเอาไว้ตกแต่งบ้านได้หรือเอาไว้ให้ซิมเนี่ยวูกันก็ได้ค่ะ บาร์โค้งที่ส่วนตัวแล้วเนี่ยประทับใจสุดๆค่ะ แจกันดอกไม้โต๊ะทำงานกระถางต้นไม้ โปสเตอร์ต่างๆ นอกจากเฟอร์นิเจอร์แล้วเนี่ยเขาก็มีวอลเปเปอร์นะคะ และพื้นมาให้เราด้วย ซึ่งก็มีลวดลายที่อื มเหมาะกับชื่อแพ็คของเขานั่นก็คือ Love Struck ค่ะ สี่ Cottage Living ใน Expansion Pack นี้นะคะ อาจจะไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์ที่เยอะแยะมากมายเหมือนแพ็คก่อนๆที่เราได้พูดไปเนาะ แต่เขาก็จะมีกลิ่นอายที่เป็นความ cottage เลยค่ะ อย่างเช่นเคาน์เตอร์ครัว อ่างล้างมือ อ่างล้างจาน ตะกร้าปิกนิก ของตกแต่งจุบจิบต่างๆนะคะ ไฟ กระถางต้นไม้ เตาผิง เตาทำอาหาร พิมพ์ดีด หรือแม้กระทั่งตู้เย็นเนี่ย ก็จะมีความ cottage มากๆค่ะ สำหรับใครนะที่ชอบสร้างบ้านสไตล์แบบเก่าๆนิดนึง หรือมีความ cottage เนี่ยเราว่า expansion pack นี้ก็เหมาะนะคะที่จะซื้อมาสะสมไว้ หมวดหมู่ต่อไปนะคะคือ Game Pack ค่ะ Game Pack แรก Dream Home Decorator ใน game pack นี้เนี่ยบอกเลยว่าใครที่ซื้อไปเนี่ยได้ใช้แน่นอนค่ะทุกคน มันมีความคุ้มค่ามากๆในความเป็น game pack เนี่ยเฟอร์นิเจอร์ของเขานะคะจะโชว์เป็นลายไม้ซะส่วนใหญ่ ตู้ต่างๆของเขาเนี่ยสามารถเอามาบิวต่อกันได้มีความเป็นตู้เสื้อผ้าก็ได้ ทำเป็นตู้ built-in ต่างๆก็ได้ ตู้โชว์ของก็ได้ อ่างล้างหน้าก็มี อ่างอาบน้ำก็มา ของตกแต่งต่างๆ กล่อง พรม เตาอบ เตาฝัง ตู้หนังสือ โต๊ะคอม โต๊ะทำงาน และที่สำคัญนะคะ มีเตียงให้เราเลือกเยอะแยะมากมาย และอีกหนึ่งสิ่งเลย คือโซฟาที่เราสามารถเอามาบิวต่อกันได้ค่ะ บอกเลยว่า game pack อันนี้นะคะ คุ้มค่าแก่การมีติด list The Sims สี่ เอาไว้ค่ะ game pack ต่อมานะคะ My Wedding Stories ใน game pack นี้เนี่ยสิ่งที่มินชอบนะคะ ก็จะเป็นพวกโต๊ะเก้าอี้ และของตกแต่งต่างๆ ที่มันมีความแบบเรียบหรูดูดีมากๆค่ะ ของแต่ละอย่างเนี่ยมินได้ใช้งานบ่อยมากๆเลยค่ะทุกคน อย่างเช่นไอ้เจ้าโคมไฟอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ใช้ตกแต่งในหลายๆบ้านเลยค่ะ แจกันดอกไม้ตะเกียงเอยเทียนเอยอะไรแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ผ้าม่านของเขาก็มีความขาวมินิมอล ดอกไม้เอยซุ้มเอยต่างๆเอยเนี่ยเราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ในบ้านก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสถานที่จัดงานแต่งเสมอไปค่ะ เข้าสู่หมวดหมู่ต่อไปกันเลยค่ะ เป็นหมวดหมู่ Stuff Pack ค่ะ Stuff Pack อันแรกนะคะ Home Chef Hustle ค่ะ Stuff Pack นี้เนี่ยแน่นอนค่ะ มันจะเป็นเครื่องครัวค่ะทุกคน เคาน์เตอร์ครัวเนี่ยเป็นเคาน์เตอร์ที่มินใช้บ่อยแบบมากๆ เพราะมันมีความสวยงามเรียบหรูจริงๆค่ะ cabinet ตู้เก็บของในครัวอะไรแบบนี้คือมันมีความเข้าเซตกันหมดค่ะทุกคน นอกจากนี้ก็จะมีชั้นวางของนะคะที่มีความเป็นไฟอ่างล้างจานที่รักมากๆค่ะ ที่วางมีดเอ่ยอะไรเอ่ยเครื่องทำวาฟเฟิลเครื่องทำพิซซ่านะคะ มีเครื่องล้างจานเตาอบ มีเตามาให้เราด้วยตู้เย็นอีกค่ะทุกคน อันนี้ก็จะครบเครื่องในเรื่องครัวค่ะ Stuff Pack อันต่อไปนะคะก็จะเป็น Cool Kitchen Stuff ค่ะ แน่นอนค่ะ Stuff Pack อันนี้นะคะก็จะเกี่ยวกับในครัวเหมือนกันค่ะทุกคน ก็จะมีอ่างล้างจานเคาน์เตอร์ต่างๆนะคะ ของตกแต่งเล็กๆน้อยๆตู้เย็นเตา เครื่องทำไอติม ที่แขวนมีด ที่แขวนตะหลิวไม้พายต่างๆค่ะ เป็น Stuff Pack ที่น้อยแต่มาก และสุดท้ายนะคะ ในหมวดหมู่ของ Kits อันดับแรกเลยค่ะ Cozy Kit ใน kit นี้เนี่ยเป็น kit ใหม่ล่าสุดนะคะของ The Sims สี่ ซึ่งต้องบอกว่าเอาไปแต่งกับบ้านภาคหลักออกมาแล้วคือดีมากๆค่ะทุกคน สีเอยดีไซน์เอยกับแค่ kit เล็กๆมาทำให้บ้านเราเนี่ยดูดีขึ้นมาทันตาเห็นเลยค่ะ kit ที่สองนะคะ Artist Studio ใครที่ชอบตกแต่งห้องแบบมีความศิลปะ ชอบวางขาตั้งวาดรูปเนี่ยมิ้นบอกเลยว่า kit นี้ก็คุ้มค่าที่จะลงทุนค่ะ คือของมันดีมากๆ มีตู้นะคะ มีแท็บเล็ตอันใหม่ มีขาตั้งวาดรูปอันใหม่ มีเซตแปรงพู่กันที่เราสามารถเอาไปตั้งตกแต่งในห้องทำงานอื่นๆก็ได้ มีชั้นวางของนะคะ โคมไฟ โต๊ะทำงานไม้ก็มีค่ะ รูปภาพจิตรกรรมต่างๆนะคะ ตกแต่งผนังก็มีเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไป Modern Lux แน่นอนค่ะ ความ Modern Lux นี้ที่ชอบเลยเนี่ยก็จะเป็นเตียงนะคะ เก้าอี้ คือชอบทุกอย่างในนี้เลย คือมันมีความทอง มันมีความ modern มันมีความ luxu ที่สำคัญคือมีลำโพงเครื่องเล่นเพลงที่ถูกใจมินมากๆ ผ้าม่านของเขาก็สวยเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมา Book Nook ความ Book Nook เนี่ยเป็นความไม้ที่มีความไม้เข้มๆ เหมือนจะเก่าแต่ก็ไม่เก่า ซึ่งของตกแต่งนะคะ โซฟาเลยหนึ่งที่มินใช้บ่อยแบบสุดๆ ใช้บ่อยจนต้องบอกกับตัวเองว่าพักโซฟาตัวนี้ไว้ก่อน เพราะว่างานมันดีมากๆนะคะ ชั้นหนังสือที่เราสามารถเอามาเรียงร้อยต่อกันได้อย่างสวยงาม และกองหนังสือที่เราสามารถเอามาวางต่อกันได้ ให้มันสูงขึ้นไปถึงยอดภูเขาเอเวอเรสต์ได้เลยค่ะถาดวางแก้วและหนังสือ ตะกร้าหนังสือนะคะที่มีต้นไม้และพรมที่ดูมีความนุ่มละมุน โต๊ะกาแฟนะคะ โต๊ะกลางต่างๆเนี่ยมินต้องบอกเลยว่า kit นี้เป็น kit ที่มินประทับใจมากๆค่ะ ต่อไป Greenhouse Haven ค่ะ kit นี้นะคะของตกแต่งเขาก็จะเป็น feel แบบอุปกรณ์การปลูกพืชผักอะไรอย่างนี้ แต่ว่าจะเป็นในส่วนของเอาไว้ตกแต่งนะคะ ก็คือจะใช้จริงไม่ได้ แต่มันให้ความดีต่อใจ สิ่งที่ชอบเลยก็จะเป็นหน้าต่างและประตูค่ะ เป็นหน้าต่างที่ถูกจริตกับเราค่ะ ต่อไปนะคะ Blooming Rooms อันนี้เนี่ยของตกแต่งนะคะ ยืนหนึ่งในเรื่องต้นไม้ ใครที่ชอบวางต้นไม้เป็นชีวิตจิตใจนะ ในการสร้างบ้าน The Sims สี่ เนี่ย บอกเลยว่า kit นี้อย่าพลาดค่ะทุกคน พลาดไม่ได้เลยจริงๆ เจ้าต้นกระสือเนี่ย หลายๆคนก็คงทราบกันดีว่าเราเนี่ยชอบแขวนเจ้าต้นเนี่ย ไม่ว่าจะบ้านไหนก็แล้วแต่ เขามีโคมไฟที่เป็นความมอนสเตอร่า กระถางต้นไม้ที่มีความ luxu นะคะ ชั้นวางต้นไม้ที่สามารถเอาต้นอื่นๆเนี่ยขึ้นมาวางได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นจะต้องเป็นของ kit นี้เท่านั้นนะคะ ต่อมา Pastel Pop คนที่หลงไหลรักในสีพาสเทลสายหวานสายตะมุตะมีเนี่ยพลาดไม่ได้เลยกับ คิดนี้ค่ะ ความเตียงเอยความสีเอยเก้าอี้เอยโต๊ะอะไรต่างๆนะคะ คือมันพาสเทลแล้วมันหวานเจี๊ยบหวานแบบหวานกรอบรูปนะคะ กระจกที่เอาไว้ติดในห้องนอนก็ได้ ติดตกแต่งในห้องนั่งเล่น ติดในห้องน้ำก็ได้ พรมลายคุกกี้ พรมที่เป็นลายเจ้าน้องวัว ลายตารางนะคะ ชั้นวางของโค้งๆ หรือแท็บเล็ตที่มีคีย์บอร์ด ใครที่เป็นสายน่ารักนะคะ สายชอบสีสันพาสเทลบอกเลยว่าอันนี้พลาดไม่ได้ค่ะ ต้องมีติด list The Sims สี่ เอาไว้เลย และนี่ก็คือทั้งหมดของ สิบห้า ดี แอล ซี เสริม The Sims สี่ ฉบับสายสร้างในปี สองพันยี่สิบห้า ที่คุ้มค่าแก่การซื้อค่ะ ต่อจากนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างห้องต่างๆที่เราใช้ ดี แอล ซี ตกแต่งควบคู่ไปกับภาคหลักค่ะ ทุกคนชอบใช้ ดี แอล ซี ไหนกันบ้างสำหรับการสร้างบ้านในสไตล์ของทุกคนเนี่ย คอมเมนต์มาบอกมิ้นหน่อยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย สำหรับวันนี้มิ้นต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ